ยาสีฟัน
ยาสีฟัน
ฮิดากะซัง chocolate mint
เมนูที่ฮิตฮอตตอนนี้ก็คือเมนูมินโตะนะคะ หรือบ้านเราก็คือสะระแหน่นี่แหละค่ะ ช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นขนมหรือเครื่องดื่มก็จะเป็นเมนูมิ้นท์หมดเลยนะคะ ซึ่งทำให้เราอยากกินไปด้วยเลย เพราะคนญี่ปุ่นนี่เขาต่อแถวจริงจังมากเลยนะคะ ไอเราก็ทาสการตลาดนะคะ อยากลองบ้างค่ะ ที่จริงก็อยากทานรสอื่นนะคะ เราก็อ้าวลองตามเขานะ เพราะเขาซื้อกันเยอะมากเลย เราก็ลองตามเขาบ้าง เพราะคนที่ต่อคิวนี้สั่งเมนูนี้กันทุกคนเลยนะคะ
มินโตะลองมินโตะเนาะเป็นยังไงนะ อืม ยาสีฟัน
美味しいですか？
มียาสีฟัน
え
ยาสีฟัน
ยาสีฟัน <laughs> ลองกินยาสีฟัน
อืมเขาก็อร่อยนะ อร่อย แต่คนไม่ชอบมิ้นท์ก็จะแบบเหมือนยาสีฟันนะเนาะ แต่อร่อยนะ
おいしい。
ช็อกโกแลตเขาอร่อย
ก็อย่างที่บอกเลยค่ะ กินคำแรกจะเหมือนยาสีฟันนะคะ พอคำที่สองเท่านั้นแหละค่ะ อืม อร่อย คือช็อกโกแลตเขาอร่อย แล้วเขาทำออกมาได้ดีมาก อร่อยมากเลยค่ะ